วันนี้จะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ในหนึ่งวัน กับเส้นทางเที่ยวครบรสที่นครนายก ทริปนี้จะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง จะพบเจออะไร จะพบกับความสดชื่น ความผ่อนคลาย หรือจะเป็นการผจญภัย ในสถานที่ใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเจอ เราจะไปที่ไหนกันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลย
วันนี้เราจะไปเที่ยวนครนายกกัน ที่แรกที่เราจะไปคือเขื่อนขุนด่านปราการชล แต่วันนี้ฝนตก เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว บรรยากาศดีมาก
ก็ออกเดินทางจากชลบุรีตอนตีสี่ มาถึงเขื่อนขุนด่านก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งหน่อยๆนะ เป้าหมายแรกคือเขาช่องลม
เรากำลังจะซื้อตั๋วกัน
เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะคะ ตอนนี้ได้หกคนแล้วลูกนั่งรอก่อนนะ
ซื้อตั๋วไปที่ เอ่อ เขาช่องลมกัน แต่ว่าต้องรอให้ผู้โดยสารก่อน เขาจะปล่อยทีละสิบคน เดี๋ยวเราต้องรอสมาชิก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะสวยแค่ไหน วันนี้คนจะเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นวันหยุด คนก็เริ่มมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปลงเรือกัน
จะไปเขาช่องลมต้องซื้อตั๋วก่อนนะ ค่าขึ้นเรือคนละสองร้อยบาท หรือจะแบบเหมาเรือ หนึ่งพันห้าร้อยบาท ส่วนเราเลือกแบบสองร้อยบาท ระยะเวลาอยู่ที่สองชั่วโมงครึ่งรวมไปกลับ รอบแรกเรือจะออกเจ็ดโมงเช้า และรอบสุดท้ายคือสี่โมงเย็น
เดี๋ยวเราจะไปเดินไปถ่ายรูปกัน ก็คือน่าจะฝนตก มันต้องลื่นแน่เลย เฮ้ย ตรงนี้มีบันไดด้วย ลงไปไหน ลงไปในป่าเลย มีหมอกบางๆด้วย เขื่อนขุนด่าน คนเยอะมากเป็นวันเสาร์ ดูบรรยากาศดีมาก มีหมอกบางๆ มันสวยมาก
เราก็เดินมาที่ท่าเรือจะเจอป้ายเขื่อนขุนด่านปราการชล และได้เห็นวิวภูเขาด้านหน้าแบบนี้เลย พอมาถึงตรงนี้ก็รู้สึกสดชื่นมาก เป็นวิวที่กว้างเหมาะกับการถ่ายรูป ส่วนบันไดทางลงเรือมี สองร้อย กว่าขั้น ใครจะมาก็เตรียมพร้อมกันด้วยนะ
มันเหมือนบันไดมันขั้นใหญ่ๆแบบมันจะก้าวเดียว
แล้วเดี๋ยวขึ้นไปยืนตรงนั้น แล้วก็บอกให้เขา
เฮ้ย ถึงแล้ว โอเค ต้องใส่ชูชีพนะทุกคน ชี้ไปกันเลย
การเดินทางไปจุดที่หนึ่งใช้เวลา ห้า นาทีนะ ระหว่างเดินทางก็ดูวิวภูเขาแม่น้ำสลับกันไป วิวสวยมาก
ถึงแล้ว เขาบอกว่าจะพาเราแวะสองจุด จุดละสี่สิบนาที ตรงนี้คือต้นน้ำ เขาบอกว่าแค่ต้นน้ำ วะ มีรอยเท้าด้วย มีคนไม่ใส่รองเท้าด้วยเลย หญ้าก็จะเขียวๆแบบนี้นะ แต่เขาบอกว่าช่วงนี้หญ้าจะยาวหน่อย จะเป็นเพราะฝนตก
มาถึงจุดต้นน้ำ เราก็จะเจอกับพื้นที่สีเขียว ได้สูดหายใจลึกๆ พร้อมชมวิวภูเขาที่กว้างแบบนี้เลย แต่ก็ระวังเรื่องการเดินด้วยนะ บางจุดอาจจะลื่น แนะนำให้เตรียมรองเท้าที่เหมาะกับการเดินป่ามาด้วยจะดีมาก
โอเค เราจะเดินไปตรงนู้นกัน ระวังลื่นนะ เพราะช่วงนี้ฝนจะตก จะเป็นโคลนๆหน่อย เห็นขึ้นไปหลายคนเมื่อกี้ โคลนเต็มเสื้อเลย ก็น่าจะลื่นกัน ผีเสื้อเต็มเลย มีคนแนะนำมาให้เหยียบหญ้านะ แล้วจะไม่ลื่น แดดมาแล้ว เดินบันไดลงมาเมื่อกี้ขาสั่นเลยนะ เอาเรื่องอยู่นะ แต่ที่สำคัญเลยคือระวังลื่นค่ะ แต่ว่าบรรยากาศดี ไม่ร้อน เพราะแดดมาเป็นช่วงๆ
ระยะทางที่เดินไปจนสุดทาง ก็ถือว่าไม่ใกล้ไม่ไกลมาก แต่ช่วงนี้น้ำจะเยอะหน่อยนะ สีก็จะขุ่นๆแบบนี้ เพราะเป็นช่วงหน้าฝน แต่สีเขียวของต้นไม้ใบหญ้าก็ช่วยให้มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลย ถ้าใครชอบสีเขียวและน้ำเยอะๆแบบนี้ ให้มาช่วงเดือนมิถุนายนเลย แต่ต้องดูสภาพอากาศก่อนออกมาด้วยนะ อาจจะต้องพกร่มหรือชุดกันฝนมาด้วย
เหนื่อยอยู่นะทุกคน แนะนำให้เตรียมน้ำดื่มมาด้วย แต่ว่าก็คุ้มกับบรรยากาศที่ได้ วิวสวยมาก ต้องมาสักครั้งนครนายก เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปกัน คือเขาช่องลม เขาช่องลมที่เราใฝ่ฝัน เขาช่องลมของเราจะเหมือนกันไหม
ตรงจุดนี้จะเป็นพื้นหญ้าสีเขียวตัดกับโขดหินสีน้ำตาล และมีหลากหลายจุดที่สามารถเลือกมุมสวยๆถ่ายรูปได้เลย เพราะพื้นที่ตรงนี้กว้างมาก หลังจากที่เราออกจากจุดต้นน้ำ เราก็จะนั่งเรือประมาณ ห้า นาที ก็จะถึงเขาช่องลม โดยเขาช่องลมจะมีลักษณะเป็นเหมือนลำธารที่มีโขดหินขนาดใหญ่สลับกับสีเขียวของต้นหญ้า เป็นวิวที่ทำให้รู้สึกสดชื่นจริงๆ ตรงจุดนี้จะมีร้านค้าเล็กๆสำหรับขายน้ำด้วยนะ ถ้าใครที่หิวน้ำแวะซื้อได้เลย
เขาช่องลม โอ้ ลื่นลื่นอันนี้ลื่นจริง มันยังแบบแฉะแฉะอยู่เลยอะ ระวังลื่นนะ ระวังลื่น โอ้ ลงไปดีหรือไม่ ลงไปหรือไม่ วิวสวยค่ะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ให้เดินเข้าไปถ่ายรูปได้ด้วยนะ อากาศเย็นสดชื่น ยิ่งตอนถ่ายรูปจะสวยมาก แต่มีปัญหาเรื่องทางเดินหน่อยนะ เพราะพื้นที่จะลื่นมาก ลื่นกว่าจุดแรกและชันนิดๆ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยแหละ
ถ้าน้ำไม่เยอะเราข้ามไปฝั่งโน้นได้นะ แต่ว่าวันนี้น้ำเยอะก็เลยข้ามไม่ได้ก็เดินได้แค่นี้ ตรงนี้จะเป็นน้ำตก เย็นมาก ดูน้ำนะ นี่ โอเค เรามาถึงแค่นี้นะ ไปต่อไม่ได้แล้ว แค่นี้ก็ลึกแล้ว แดดมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว ยืนทำงานปวดขาอย่างไม่พอ ต้องมาขึ้นลงบันได ใครจะมาต้องเตรียมตัวก่อนนะ ทานข้าวมาด้วยนะ เดี๋ยวเป็นลม แล้วเราจะไปหาข้าวกิน เพราะว่าเสียพลังงานไปเยอะมาก โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่อุทยานวังตะไคร้ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ขอตัวไปหาอะไรกินก่อนนะ เหนื่อยมาก
หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จแล้ว ก็เตรียมตัวไปอุทยานวังตะไคร้ แต่เหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คือฝนตกหนักมาก
ฝนไม่หยุดเลย ก็คือลงไม่ได้ เจอทางน้ำตกและเจอทางฝนตก ถ้าฝนไม่ตกนะ สุดยอด ตอนนี้เราอยู่อุทยานวังตะไคร้ ฝนตกนะวันนี้ แต่ว่าบรรยากาศก็ดีเหมือนเดิม สามารถเดินเที่ยวได้ เล่นน้ำได้ ดู นี่ไง
ฝนไม่มีทีท่าว่าจะหยุดสักที เราก็เลยเปลี่ยนแผนไปที่อ่างเก็บน้ำทรายทอง ซึ่งอยู่ไม่ไกลมาก ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมง ระยะทางก็ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร
เรากำลังจะไปที่อ่างเก็บน้ำทรายทอง ฝนยังตกอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะหยุดไหม จะไปดูกัน กำลังจะถึงแล้ว อ่างเก็บน้ำทรายทอง ฝนก็ยังตกอยู่
พอมาถึงอ่างเก็บน้ำทรายทอง ฝนแค่ตกปรอยๆ หมอกก็เริ่มมาให้เห็นเป็นช่วงๆ แต่เราก็รอให้ฝนหยุดอยู่พักนึง
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำทรายทอง ฝนก็ยังตกอยู่นะ แต่บรรยากาศก็ดี สามารถเดินถ่ายรูปได้ ฝนตก ฝนตก บรรยากาศดีนะ แต่ฝนก็ยังไม่หยุด
อ่างเก็บน้ำทรายทอง จะมีสองจุดให้ชมกัน จะมีด้านล่างและด้านบน เราขับรถลงมาด้านล่างก่อนนะ ด้านล่างจะมีคาเฟ่เล็กๆให้เราซื้อน้ำ กาแฟ เฟรนช์ฟรายได้ด้วย ราคาไม่แพง ถ้าซื้อน้ำสามารถยืมเก้าอี้ไปนั่งถ่ายรูปสวยๆได้อีกนะ
โกโก้ห้าสิบบาท หกสิบบาท อืม อร่อยค่ะ หมอกเริ่มมาแล้ว นี่ไง นี่ น้ำจะไหลมาแบบนี้นะคน
พื้นที่ตรงนี้ให้ความรู้สึกสดชื่นเย็นสบาย เหมือนโดนกอดด้วยธรรมชาติเลย และจะเป็นความทรงจำที่ดีในการเที่ยวครั้งนี้แน่นอน
อ่างเก็บน้ำทรายทอง ฝนหยุดแล้ว นี่มีหมอกด้วย บรรยากาศก็ดีมาก ตอนนี้สี่โมง ดูข้างหลังนะ ที่เรามาไปตรงนู้นที่จะมีคาเฟ่นะ ตรงนู้น ฝนหยุดแล้วจะมีหมอก บรรยากาศดีมากเลย หมอกเป็นสายเลย นี่ วันนี้ one day trip นครนายกครบแล้ว ที่แรกที่เราไปเขื่อนขุนด่าน แล้วก็ไปล่องเรือ แล้วก็มาที่อ่างเก็บน้ำทรายทอง มันเสียเวลาเพราะว่าฝนตก ถ้าฝนไม่ตกเราไปเยอะกว่านี้ รอติดตามกันที่คลิปหน้านะ
ถ้าหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง FilmNoi GO ด้วยนะ